สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเพชรเกษมสัญจรอีกแล้วครับทุกท่านครับวันนี้เราพามาเที่ยวที่ชุมชนบ้านไร่กลางที่อำเภอบ้านลาดเพชรบุรีนะครับวันนี้ครับนัดกับทางผู้นำชุมชนนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านไร่กลางนะครับแล้วท่านจะพาไปเที่ยวว่าชุมชนไร่กลางมีดีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันด้านในได้เลยครับไปไปไป
ตั้งเป็นชุมชนท่องเที่ยวเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมาตั้งแต่ปี 60 ของโอท็อปนววิถีเราคือหนึ่งชุมชนใน 30 ชุมชนของจังหวัดเพชรบุรี แล้วเราทำรูปแบบในการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นห้องเรียนธรรมชาติเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการทำตาลโตนดภูมิปัญญาโบราณดั้งเดิม การเดินทางเราภาษาบ้านเนี่ยเรียกรถตุ๊กๆแต่กลางๆเขาจะเรียกรถอีแตน
ครับ ไปงั้นพร้อมคนพร้อมเดี๋ยวเราลุยกันเลยไหม
ครับครับครับได้เลย
ครับไป พร้อมครับ วันนี้เราจะไปดูกระบวนการวิธีการทำน้ำตาลโตนดครับ ทุ่งนาป่าตาลนะครับของที่บ้านไร่กลางนะครับของคุณยายเชื้อมีนุชที่นี่ก็ได้ชมทุ่งนาป่าตาลนะครับวิวสวยๆแล้วก็มาชมกิจกรรมการทำน้ำตาลโตนดนะครับ ครับชื่อฐานกิจกรรมว่าลุ่มหลงในดงตาล
ไม่ใช่น้ำตาล น้ำตะไคร้
แม่สวัสดีครับเจอคนขึ้นตาลครับป่ะเดี๋ยวโชว์นะครับ
เนี่ยอันนี้พันหม้อเขาลูกใหญ่
ตอนนี้เราก็กำลังแบ่งใบตาลมาทำปลาตะเพียนกันนะครับ นี่ปลาตะเพียนฝีมือผมเองครับ ป้าเขาช่วย ครับก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายเรามาทานข้าวของเด่นของดีของที่บ้านไร่กลาง
นี่คือฐานบ้านสวนเกษตรนะครับ
อาหารถิ่น
จะเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับตรงนั้นก็จะมีในเรื่องของยำหัวโนดนะครับเพราะว่ายำหัวโนดเนี่ยมันหนึ่งในเมนูของเพชรบุรีทั่วเมืองสามรสเราได้รับตรงที่ว่าเราได้เข้าสู่ไอยูเนสโกด้วย
ครับ เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้วย
เมืองสร้างสรรค์ครับแล้วก็ถือว่าเป็น หนึ่งเดียวในเพชรบุรีก็ว่าได้นะ
ต้องมาพร้อมครับอาหารเสิร์ฟมาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชิมริมรสอาหารถิ่นหิวแล้วมั้ย ครับวันนี้ก็สนุกสนานมากครับได้นั่งรถอีแตนครับได้เที่ยวชุมชนบ้านไร่กลางแล้วมาเที่ยวกันครับสนุกแน่นอนครับอยากให้มาครับแล้วพบกันครับบ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อ้าวไม่ดังมาเลยวะ
ดังเหรอวะ จะออกตูด